ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ นับเป็นมิติใหม่ทางการเมือง ปกติเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่ใครจะเป็นที่สนใจของประชาชนในวงกว้างทั้งประเทศนัก ส่วนใหญ่คึกคักจังหวัดใครจังหวัดมัน หลายครั้งคนในจังหวัดอื่นไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อีกจังหวัดมีการเลือกตั้งอบจ.อบต.เทศบาล ทั้งๆที่อยู่ติดกัน แต่เลือกตั้งท้องถิ่นนับแต่มีพรรคส้มขอแบ่งเค้ก กลับมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่คึกคักเป็นพิเศษ กลายเป็นงานการเมืองระดับชาติ ก็ดูเลือกตั้งอบจ.อุดรธานี ที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้สิครับ พรรคส้มกับพรรคเพื่อไทย ขนนักการเมืองระดับพระกาฬขึ้นเวทีปราศัย ราวกับเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี มันเกิดอะไรขึ้น ก่อนนี้หลายสนามเลือกตั้งก็คึกคักไม่แพ้กัน เช่นเลือกนายกอบจ.ปทุมธานี ราชบุรี นักการเมืองระดับบิ๊กปราศัยใส่กันยับ ทำไมเลือกตั้งท้องถิ่นกลับมามีความสำคัญในสายตาหลายๆพรรคการเมือง การเลือกตั้งสสสองครั้งที่ผ่านมาบรรดาบ้านใหญ่หลายจังหวัดถูกตีแตกย่อยยับจากคนรุ่นใหม่ แต่เลือกตั้งท้องถิ่นกลับหัวกลับหางอย่างสิ้นเชิง บ้านใหญ่ยึดพื้นที่เดิมไว้ได้ ส่วนคนรุ่นใหม่แพ้แทบทุกสนาม เป็นที่ทราบกันครับ สนามเล็กสนามใหญ่มีความแตกต่างกัน voter รุ่นใหม่ไม่ค่อยให้ความสนใจกับสนามท้องถิ่น เพราะมองเป็นเรื่องไกลตัว รวมทั้งในชีวิตประจำวันแทบไม่ได้พึ่งพานักการเมืองท้องถิ่น ต่างกับการเมืองระดับชาติคือสส คนรุ่นใหม่มองว่าหากเปลี่ยนประเทศต้องเปลี่ยนสส ขณะที่บ้านใหญ่มีฐานเสียงจัดตั้งชัดเจน และวิถีชาวบ้านยังคงพึ่งพานักการเมืองท้องถิ่นอยู่มาก แต่ก็แปลกครับ อุดรโพลกลับมีผลสำรวจออกไปอีกทาง หรือว่าการเมืองพลิกผันครั้งใหญ่ อุดรโพลของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสกสรรสายศรีสด หัวหน้าหลักสูตรนิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีระบุว่า คณิสร คุริรัง ผู้สมัครจากพรรคประชาชนมีคะแนนนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งคิดเป็นร้อยละ 32.6 ขณะที่สราวุธเพชรพนมพร ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยได้เพียง 15.2 ห่างกันเท่าตัว นี่ขนาดตัวพ่ออย่างทักษิณลงไปประกาศคำสั่งให้รัฐบาลทำตามหลายนโยบาย คนอุดรฟังแล้วส่ายหัวอย่างนั้นหรือ เมืองหลวงคนเสื้อแดง จะกลายเป็นสุสานการเมืองทักษิณหรือเปล่า แต่ร้อยละ 47.9 ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครนี่สิครับ คือตัวตัดสินว่าใครจะเข้าวิน ก็อยู่ที่ว่าจะสวิงไปฝั่งไหน ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสกสรรบอกว่า แต่ที่เห็นชัดเลยคือ ในตัวเมืองอำเภอเมือง ฝ่ายผู้สมัครพรรคสีส้มจะได้คะแนนสูง เพราะมีฐานคะแนนอยู่ หากดูจากการเลือกตั้งสสปี 2566 ที่ตอนนั้นพรรคก้าวไกลเอาชนะได้สสเขต1อำเภอเมืองมา และคะแนนส่วนนี้อาจจะมีผลมาถึงการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีด้วย อย่างไรก็ตาม ในอำเภอพื้นที่รอบนอกส่วนใหญ่จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเพื่อไทย ทำให้พื้นที่รอบนอกคะแนนคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อไทย การมาอุดรธานีของทักษิณและนายพิธามีผลต่อการลงคะแนนเสียงของคนอุดรธานีมาก สร้างกระแสได้อยู่ เพราะแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญของคนอุดรธานี แบบนี้ยังไงคนอุดรธานีก็ต้องคิดว่ายังไงต้องไปเลือกตั้ง เพราะมีแต่เบอร์ใหญ่ๆมาลงพื้นที่อุดรธานี หากเพื่อไทยอยากได้คะแนนเยอะๆต้องใช้ยุทธวิธีป่าล้อมเมือง คือจากปกติที่คนจะมาใช้สิทธิ์กันประมาณ 70% เพื่อไทยต้องใช้วิธีป่าล้อมเมือง คือทำให้คนอุดรธานีออกมาใช้สิทธิ์มากขึ้น คือไปที่ระดับออกมา 90% ในเขตรอบนอก เพื่อมาตีกระแสของพรรคส้มในอำเภอเมืองให้ได้ ยุทธวิธีแบบป่าล้อมเมืองน่าจะใช้ได้ เพราะในเมืองพรรคสีส้มแข็งพอสมควร ดูได้จากการปราศัยใหญ่ของพรรคสีส้มที่เวทีหนองประจักษ์เมื่อคืนวันเสาร์ คนไปฟังกันเยอะมาก 5 ทุ่มแล้วคนยังอยู่กันที่หนองประจักษ์ไม่ยอมเลิก ก็แสดงว่ากระแสพรรคส้มแรงอยู่ สถานการณ์ในพื้นที่อุดรธานีตอนนี้ดุเดือดเข้มข้น และคงเป็นแบบนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้ง คนอุดรเขามองแบบนั้นครับ แต่คุ้นว่าพรรคส้มพยายามสร้างฐานการเมืองระดับท้องถิ่นเพื่อตีโอบระดับประเทศ นี่ก็ป่าล้อมเมือง การเลือกตั้ง2 ครั้งที่ผ่านมาพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลมีเสียงสนับสนุนหนาแน่นในกรุงเทพมหานครและเขตเมืองในจังหวัดต่างๆ ส่วนรอบนอกยังเสร็จบ้านใหญ่อยู่ เป้าหมายของพรรคส้มคือชนะเลือกตั้งถล่มทลายตั้งรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ ฉะนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นจึงมีความสำคัญกับพรรคส้มเป็นอย่างมาก แต่ที่ผ่านมายังไม่ประสบความสำเร็จ วัตถุประสงค์การตั้งรัฐบาลพรรคเดียวของพรรคส้มก็อย่างที่ทราบกัน ต้องการนโยบายบริสุทธิ์ของพรรคส้มล้วนๆไม่มีพรรคการเมืองอื่นปน เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ คำนี้เราได้ยินกันบ่อยช่วงเลือกตั้งสสปีที่ผ่านมา ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเจ้าของพรรคส้มตัวจริงเคยประกาศเอาไว้ว่า พรรคประชาชนต้องทำให้ดีกว่าก้าวไกล พรรคมวลชนที่เข้มแข็งคืออาวุธเดียวที่ประชาชนมีในการสร้างการเปลี่ยนแปลง เส้นขอบฟ้าทางการเมืองของเราคือการเลือกตั้ง 2570 ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 3 หลังจากการตั้งพรรคอนาคตใหม่ มีเวลาอีก 3 ปีจะถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคที่กุมข้อเสนอทางการเมืองที่แหลมคมแต่ไม่มุทะลุจนเสียงาน พรรคที่ทำงานอย่างหนักเสียสละเพื่อประชาชน นี่คือพรรคใหม่ที่จะนำพวกเราสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้า ก็ไม่ทราบว่าเส้นขอบฟ้าทางการเมืองคืออะไร แต่วันนี้พรรคส้มพยายามไปให้ถึงจุดนั้น ด้วยการยึดสนามเลือกตั้งทุกระดับเอาไว้ให้ได้ ขนลุกครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ